ไม่ใช่อังกานานิวแล้วอังอะไร
อังสุมาลิน
โอ้ยมาละ
อังสุมาลิน
สวัสดีครับพี่แบงค์วงแคส
ไม่ใช่ผมทูพัก แต่ผมต้องเปิดเพลง
นายกผมขอดาบหน่อยครับ
ไม่เอาอารมณ์ไม่ดีแล้ว
อยู่ผ่าน777
อยู่ผ่าน777
เออ
เนี่ยพออ้อหมอเขาก็มีดนตรีในหัวใจแต่เขาก็มีมารยาทในการเต้นนิดนึง
พอที่โรงพยาบาลครับปิดเพลงด้วยครับ
ครับผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็ค ไม่ต้องเช็ค
ปะค่ะหมออยากพ้นลูก
ว่างใช่ไหมคะ
พอจะว่างอยู่ค่ะ
อ๋อจะโพสรูป
ไปค่ะ
โดนแน่โดนแน่
โดโรธี
นะ
จับตามองผู้หญิงคนนี้ไว้ดี
ๆวันนี้คุณลินเหรอคะเนี่ย
ไป
คิดว่าเป็นใครล่ะคะ
เอ้า
อ๋อที่โพสต์ในทวิตเตอร์นั่นผัวเหรอคะ
เอ้ย แฟนค่ะแฟน
อ๋อยังไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหม
ยังค่ะ
นั่งลงค่ะ
ไม่ต้องมาถือไม้ คุณโดโรธี
โดโรธีเก็บไม้ไป
ใช่
บอกให้นั่งไงคะ
นั่งเดี๋ยวนี้
นั่งอยู่คุณยามีอะไรจะคุยคะ
คุณอยู่ในโรงพยาบาลแต่คุณอยู่ตรงหน้าพวกเราสองคนถ้าคุณเป็นอะไรไปคุณตกหน้าต่างอันนี้ไปก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ
หมอจะวิ่ง
คุณจะวิ่งได้ไง
ถ้าคุณอุ้มหมอจะดิ้น
ใจเย็นๆค่ะคุณหมอ
จะวิ่ง
ใจเย็นค่ะ ฉันได้ข่าวมาว่าอังสุมาลินรู้แล้วว่าฉันน่ะมีตัวตน และต้องขอบคุณคุณนะคะที่ทำให้เด็กคนนั้นรู้
จริงๆแล้วอ่ะ บางครั้งคุณอังก็ชอบทำตัวผิดแปลกไปคุณอังมักจะเดินมาบอกกับหมอว่า คุณอังอ่ะ คือลิน
ลินคือใครอ่ะแต่หมอเนี่ยที่อังบอกเข้าใจคือบางวันอังนอนแม่งก่อแล้วอังก็ตื่นมาบางเตื้ออังก็อยู่ที่เดิมบางเตื้ออังก็ไปอยู่ที่อื่นอย่างวันเนี้ย อังอ่ะไปอยู่ที่ไหนก็บอกหูอ่ะ
หมอ ถ้าเกิดมองทางวิทยาศาสตร์อ่ะ หมอคิดว่าคุณคือ สองบุคลิกเข้าใจไหมคะ โรคสองบุคลิกใช่ละ
เนี่ยหมอลองดูคือแบบอาการจะอี้อังก็บ่เคยเป็นอะมาเป็นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวอังจะเอาไดอารี่ให้หมอดู
ไหนช่วยอ่านไดอารี่ให้หมอฟังหน่อย
ก็อังจะเขียนกู้วันแม่นก่อกู้วันคู่เนี่ยอังจะเขียนว่าอังไปย่างอย่างมาพ่องแต่พอวันขี้อ่ะคือมันเว้นแบบ มันเว้นมันบ่มีอย่างมันว่างเปล่าอ่ะ คือเป็นจะอี้มาได้เกือบปีแล้วอ่ะอังก็บ่เข้าใจมันเกิดอย่างขึ้น แล้วก็ถามไอโดโรธีไอโดโรธีกับบตอบอย่างสักอย่างเลยอะ
อ้ายมันพูดยากนะ
ถ้าเขาลืมตาขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาเป็นลินเนี่ย แปลว่ามันคือโรคสองบุคลิกค่ะแต่ถ้าเกิด
อ่า
เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาไม่ใช่คุณลินอ่ะมันคือเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วค่ะเดี๋ยวหมอจะตบหมอจะปรบมือให้เขาตื่นขึ้นมานะคะแปะ
อืม
แปะแล้ว ตื่นค่ะ
Sun it down freezing cold
เอิ่มสรุป
คือ
คือใครคะ
ผม มันคือเพลงที่ผมไอ้เขาร้องตอนที่ผมสร้างอาวุธน่ะ
อ๋อ
ผมรู้สึกจะมีสมาธิแต่ว่าสุดท้ายมันก็พังอ่ะ
อ๋อคุณเป็นใครคะ
อังสุมาลินกอบโกยทรัพย์เจ้า
อืม
อืม
เป็นได้พ่องคุณหมอเป็นได้พ่อง
ถ้าอย่างเงี้ย
สรุปได้อย่างก่อ
มันไม่ใช่โรคสองบุคลิกแล้วอะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เหนือธรรมชาติกว่านั้นแล้วอะตอนเนี้ย
ความลับแค่นี้มันเก็บลำบากมากเลยเหรอคะ
ก็เขาคือเจ้าของร่างอะถ้าปิดเอาไว้มันจะเป็นไรคุณอะเป็นพี่เขาแท้ๆทำไมคุณถึงไม่บอกเขาอะ คุณโดโรธี
ผมเป็นพี่เหรอผมจะไม่แน่ใจแล้วว่าผมเป็นพี่ชายเขาจริงไหมเนี่ย
คุณคือลูกเมียน้อย
เฮ้ย
ยินดีอะเข้าใจไหม
คำบอกคำจา
คือคุณคือลูกนอกสมรสของพ่อเขาอะ
ไม่แล้วเดลที่เราทำไว้ล่ะคะ
หมอคิดว่า คุณคือเป็นโรคสองบุคลิกอะคุณคืออีกร่างหนึ่งของเขามากกว่า คุณอะ เพิ่งจะมีตัวตนแค่แป๊บเดียวเองถ้าเกิดหมอ จะกำจัดคุณแทนเหรอคะ
ฮะ
เพื่อปกป้องเด็กคนนั้นอะ
ฮะ คุณหมอเลือกทางเดินของหมอดีๆนะคะ
คุณก็ไปหาร่างใหม่ก็ได้ทำไมคุณต้องใจร้ายกับเด็กคนนั้นน่ะ
จริงๆไม่ได้ใจร้ายค่ะ มันคือกรรมของเขาเอง ลินช่วยไม่ได้จริงๆ คุณหมอระหว่างการเป็นเพื่อนของเรากับการช่วยเด็กคนนั้นน่ะ คุณหมอคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันชีวิตคุณหมออ่ะ คุณหมอคุณหมอจะเลือกยังไง คุณหมอไม่รู้ว่าลินทำอะไรได้นะคะคุณหมอ
อืม
อย่าคิดนานค่ะ
เฮ้ย
หมอกำลังคิดอยู่ว่าหมอทำไง
ผมว่าใจเย็นก่อนดีกว่า
หืม ใจเย็นได้ยังไงอ่ะอันนี้มันคือการเป็นอยู่ของฉันเลยนะ
ตอนนี้ คุณหมออาจจะสับสน คุณหมออาจจะสับสนอยู่ตอนนี้
หมอกำลังศึกษาอยู่ว่าสรุป คุณอะ เกิดขึ้นมาจริงๆมันคือไสยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์กันแน่
เคยได้ยินไหมคะคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เดี๋ยวนะหมอเครียดอะ
เอาซิก้าในปากออกค่ะคุณหมอ
หมอเครียดอะขออนุญาตไปสูบบุหรี่แป๊บหนึ่ง
ไม่ค่ะ
เฮ้ย
หมอ
ยืนคุย
สูบในโรงพยาบาล
เครียดจริง
กันค่ะ
ไม่ได้
ตรงนี้ก็ได้อะ หมอเครียดจริงๆหมอเครียดจริงๆไม่ไหวไม่ไหว
สูบในโรงพยาบาลไม่ได้
แชะฉันถ่ายรูปคุณหมอตอนที่กำลังสูบบุหรี่ไปเลยค่ะ
คุณจะแบล็กเมล์เหรอ
Your so-called boyfriend will know about this.
อย่าบอกค่ะห้ามบอก
ถ้าไม่อยากให้รูปนี้รั่วไหลไปอ่ะ
ถ้าเกิดเขารู้นะ
คุณหมอต้องทำทุกอย่างตามที่เราบอก ภาพพจน์ของคุณเนี่ยผู้หญิงที่สดใสบริสุทธิ์อะสำหรับตำรวจคนนั้นน่ะ
คุณจะให้หมอทำยังไง
มันไม่มีจริง
คือคุณจะให้หมอกำจัดคุณอังสุมาลินได้นะหมอไม่รู้วิธีหรอกหมอเป็นหมอนะไม่ใช่หมอไสยศาสตร์อะ
ก็หาวิธีสิคะวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์มันก็แค่เส้นบางๆขั้นไว้อะใช้จินตนาการของคุณนะคะ
คุณเข้ามาได้ยังไงดีวะ
หมอ
ว่าไงคะ
ว่าทำตามที่เขาบอกดีกว่านะ เชื่อผมนะ
แล้วคุณจะไม่
เฮ้ยหมอ
สงสาร น้องอังเหรอ
มาถึงจุดนี้แล้วคำว่าสงสารไม่มีหรอก
หมอไว้ใจผมนะ หมอไว้ใจผมนะ
นี่ฉันจะก๊อปปี้รูปอันนี้
อะไรนะ
ไว้ใจผมนะหมอ
ไปไว้ในหลายๆที่เลย ถ้าลบรูปเดียวอ่ะมันก็ลบได้ไม่หมด
โอเค มีใครรู้บ้างหรือยังว่า คุณอยู่ในร่างเนี่ย
ก็มี
เขาพอรู้ที่มากันไหมคุณหมูปิ้ง
หมูปิ้งทราวิสแล้วก็โดโรธี
แล้วพวกคุณทาวิสคุณหมูปิ้งคุณโดโรธีเนี่ยเขาเลือกใครคะ
แล้วความคิดเห็นของพวกเขาอ่ะ
โอ้
มีผลอะไรเหรอคะ
ไม่คือหมออยากรู้อะว่าคุณโดโรธีมากับคุณตลอดเลยอะไม่ว่าจะคุณอังคุณลินอะคุณไว้ใจเขาเหรอ ค่ะ
<laughs> กวนตีนนะหมอ
คุณไว้ใจเขาเหรอ
กวนตีนนะหมอหมอดูมีปัญหากับผมอะหมอ ฮะ
คะคุณไว้ใจเขาเหรอ
หมอดูมีปัญหากับผมนะหมอ
อ๋อลินมีข้อพิสูจน์ของลินเองค่ะ
คำถาม
ลินดูคนออก
เอ้ย ใช่ไหม
อ่ะ เอาไงคะ
หมอจะเอายังไงหมอนั่นแหละจะเอายังไง
คุณไว้ใจคุณโดโรธีมากได้แค่ไหนเขาดูเหมือนงูเห่ายังไงอย่างนั้นอะ
เฮ้ย
งูเห่าสุดท้ายก็ตายเพราะปากค่ะ
คุณหมอ โอ้โหเว้ย
คือ เป้าหมายของคุณคืออะไรคะ
ยึดร่างนี้แล้วฉันก็จะไปตามทางของฉัน ฉันจะออกไปจากชีวิตของหมอ
อ่ะ ไม่เป้าหมายของคุณอะคืออะไรทำไมคุณถึงยังไม่ไปผุดไปเกิดอะคุณเป็นวิญญาณเร่ร่อนมาแบบเนี้ย 100 ปีแล้วนะ
ฉันไปผุดไปเกิดไม่ได้ค่ะเพราะว่าฉันน่ะ มีความแค้น
เป้าหมายของคุณคืออะไรคะคุณบอกก่อน
จัดการตำรวจที่มีชื่อว่าดีไซน์
อืม
โอ้โห
นั่นเดี๋ยวหมอรู้แล้วค่ะว่าหมอจะทำยังไง
ทำไงคะ
หมอต้องกำจัดคุณตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
<laughs>
โอ้โห
คุณจะ
เกินไป
กำจัดเขายังไงอะ
คุณหมอ
คุณจะทำเขาทำไมคะ
คุณหมอ คุณหมอคิดว่าคุณหมอทำได้เหรอ
คุณหมอรู้ไหมคะว่าโคตรตระกูลของดีไซน์เขาเป็นใคร
ใครคะ
เขาคือคนที่จัดการกับแก๊งของลิน
แต่เขาไม่ได้รู้อะไรด้วยอ่ะ
พ่อเขาอะตอนที่เขาอะยังเป็นตำรวจอะเขาเป็น FBI ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อสืบคดีของลินโดยเฉพาะ ลินก็ตั้งปณิธานไว้เลยอะถ้าลินน่ะ มีโอกาสแค่อีกครั้งหนึ่งและสามารถ ฆ่าล้างตระกูลของเขาได้อะลินก็จะทำ
แล้วคุณมาบอกกับ หมอเนี่ยนะ คุณจะให้หมอช่วยหมอจะทำลงได้ยังไงอะ
ทำไมล่ะ ก็ถ้าคุณหมอช่วยลินน่ะ ลินก็จะไว้ชีวิตเขาไง ก็คุณหมอถามว่าเป้าหมายของลินคืออะไรอ่ะลินก็บอกไปแล้วแต่ถ้าคุณหมอช่วยลินอ่ะลินก็จะไม่ยุ่งกับเขาค่ะ ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่คิดว่าแฟร์ คุณหมอความรักอ่ะ
ว่าไงคะ
กับหน้าที่อ่ะเลือกเอาค่ะ ไม่ได้กดดันเลยแม้แต่นิดเดียว
หมอจะ พยายามช่วยคุณ
ใช้คำว่าพยายามไม่ได้ค่ะหา
นะคะ
keyword ไปค่ะ ยันเนี่ยที่อยู่บนอกของลินเนี่ยคุณหมอดูดีๆ เปิด your eyes
โอเคค่ะเปิดอยู่ค่ะ
หัวเราะเมื่อกี้เจ็บคอเลยค่ะ
แหกอายอยู่ค่ะ แหกอายอยู่
ซื้อว่ายังไงถูกวะ
พูดใหม่ดิ
ไม่มีอะไรครับ
อู้หน้าขนาด
อังคณานิว
คอ หองเงือถูก
คุณอั งคณานิว
บ่ใจ
เอาล่ะ ไม่ใช่อังคณานิวแล้วอังอะไร
อังสุมาลิน
โอ้ยมาละ
อังสุมาลิน
อังสุมาลิน
สวัสดีครับพี่แบงค์วงแคส
ไม่ใช่ผมทูพัก แต่ผมต้องเปิดเพลง
ลม
นายกผมขอดาบหน่อยครับ
ไม่เอาอารมณ์ไม่ดีแล้ว
อยู่ผ่าน777
ยูฟ่า777
เออ
เนี่ยพออ้อหมอเขาก็มีดนตรีในหัวใจแต่เขาก็มีมารยาทในการเต้นนิดนึง
ปิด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 พอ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 ที่โรงพยาบาลครับปิดเพลงด้วยครับ
ครับผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ปะลินปะ
อุ้มหน่อย
สนุกเลยไปดีกว่า
พอ
อ่าแหละ โอ้มีอะไรเนี่ย
งานเลี้ยง
เอ้ยรถผมไปไหนวะเนี่ย
คุณก็จะเอาไปอ่ะตะเกีย
อ๋อ สุลต่านเราไปไหนเนาะคันนี้หรือเปล่าวะ
ไปนายกลงไปหาประชาชนดีกว่า
อ่ะคันนี้เหรอมั้ง โอ้โหซุปเปอร์คาร์ใครนี้อ่ะ เอ้า ทำอะไร ทำอะไรโอ้ยนั่นไงเรา
โอ๊ย
โอ้โหอ้าว
โอ๊
โอ้โห
ย
มึงนี่นะ เพื่อนเอ้ย จอดรถอะไรเดี๋ยวแป๊บนึง
เจ็บลูกเจ็บอยู่ลูกเจ็บอยู่
มึงนี่นะ
เมื่อกี้ฝ่าไฟแดงนะครับ
โอ้โห
ผมไม่ได้ฝ่าผมไม่ได้ฝ่า
โอเคครับ
ผมเห็นนะ
นะ
เอาแล้วการเหยียบคนตายนี่คืออะไรครับ
ผมเห็น
คือมึงนอน
เหยียบคนตายเหยียบคนตายแล้วคือต้องโดนค่าปรับอะไรไหม
อยู่กลางถนน มึงนอนอยู่กลางถนน
กูไม่ได้นอนน้องสาวกูนอนไอ้เหี้ยดูดิ
ก็น้องสาวมึงก็น้องสาวกูเหมือนกันเลยแล้วทำไมอ่ะ
เออก็มันอุบัติเหตุไงมันก็อุบัติเหตุไงเออ
มันก็เป็นอุบัติเหตุทำไม
แล้วทำไมมึงไม่เบรก
อ่ะกูเบรก
ผมเห็นนะมันเป็น
ทำไมมึงไม่เบรกเออเบรก
ไม่ทันอ่ะ
อ่า
ไม่ทันแล้วมึงก็หันกลับมาเหยียบอีกซ้ำอีกทีหนึ่งอะนะฮะ
ฮะ มัน ไม่ใช่
เออมึงก็มาเหยียบซ้ำอีกทีหนึ่งอะคืออะไร
อะไร
ตอบคำถามกูมา
ตอบถามเรื่องน้องกูจะตายน้องกูจะตาย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงถอยหลังมาเหยียบหัวซ้ำทีหนึ่งก็ตาย
น้องกูจะตาย กูไม่ได้ถอยตั้งใจถอยหลังเว้ย
อ่า
ไปดูไลฟ์
พาคนไปโรงพยาบาลก่อนไหมครับ
โอเค
ครับ
ไปพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวผมจ่ายค่าปรับเอง
อ่า ผมเห็น ผมจ่ายค่าปรับ300นะครับ
กี่เสาครับบ้ามาเลยครับ
ขอโทษค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเงียบเงียบก่อนเงียบเงียบก่อน
อันนี้หมอขออนุญาตไปห้องรักษานะคะ
แล้วนี่ไม่ใช่ห้องรักษาเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะอีกห้องนึงแป๊บนึงนะ ใจเย็นค่ะน้องลิน เอ้ยใจเย็นค่ะน้องอัง
น้องผมเจ็บ
สรุปเอา เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ค่ะ
สวัสดี คุณหมอ คุณหมอ
โอเค เดี๋ยวไปนอนพักก่อนนะ ขอโทษค่ะที่หมอไอ้นี่ ที่หมอเหม่อโทษทีค่ะ
ถ้าช้าอีกนิดเดียวผมโทรหาผอแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ ขอเป็นความผิดเองค่ะถ้าเกิดแบบ อยากพิมพ์ความคิดเห็นว่าแบบหมอไม่ควรเป็นหมอก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไถ่โทษหมอต้องไปกินข้าวผม วันนี้ตอนนี้
หมอกินแล้วค่ะ
พอ
ผมหิว
ไอหมูปิ้ง
หมอขายข้าวผัดเดี๋ยวหมอให้อันหนึ่ง
ตะกี้ไข่ขับรถจน
จ๋า
นะคะ
น้อง
อะไรนะ
ไข่ขับรถจนน้อง
น่าจะเป็นประชาชนชั้นสอง
อี
ใช่
น้องได้ยินเสียงแวว แล้วก็
นั่นแหละประชาชนชั้นสองขี่ไวมากเลย
ไอโดโรธีมีไหนอะมีไหนอะ
โดยทีโดน ตำรวจจับผ่าไฟแดง
โอ้
เป็นไงบ้างคะน้องอัง
เจ็บขาเจ้า
ต้องการข้าว
เคสโคตรไก่สวัสดีครับหมูปิ้ง
มาแล้วครับ
เห็นกระเจียวไหม
จะเจียวเหรอ
นั่นแหละสุลต่านกระเจียว
อืม
ไปคนหนึ่งฮะ
ไอยังก็
อยากกินสไปซ์
สไปซ์เดี๋ยวก่อน ตามคิว ยังไปกินชาเย็นน่ะ
มีเศษไหม ใช้กันก็ได้มีเศษเหรียญไหม
มันมีสตางค์อีบาทเดียวบ่ได้
คนจับกันเหรอวะ
มันเป็นแบงค์พันนะ
โคเดี๋ยวเอาฮื้อเลยก่อน
อยู่ข้างหน้านู่นจุงเถอไปย้อนแยว
เลขอะไรอย่างเลขกระเป๋าอย่าง
ยกบอย ว่าไงอยู่นู่น
96
อยู่นู่น
คอแห้งอะเนี่ยตกแบบคอแห้ง
อยู่
เอาฟักกระป๋องไหมครับคุณอัง
น้องขอ
เอาเจ้า
น้องเอา
เดี๋ยวเลี้ยง
เลี้ยงน้องด้วย
ฉลองที่ผมเสียคาสิโนไว้ฮะ
เลี้ยงน้องด้วย
โอ้ซาลาเปา
สวัสดีครับ
เลขอะไรครับผม
ไหนวะ
ชาเย็นนะ
ใครเรียก
อุ้ย
เอ้ย
เลขอะไรครับผม
90เจ้า
มา
ครับนายอำเภอ
มีกี่ก้อน
สวัสดีครับ
มีเท่าไหร่
ผม
7ก้อนเอาทั้งหมด
7ก้อนก้อนละ7
7
ก้อนละ700
เอาไก่ได้ไหมฮะเอาไก่ได้ไหมฮะ
700
พี่จี
เอ้า
มีแล้ว
เอาว่าไงน้อง น้องซาลาเปาว่าไงฮะ
เอาเพชรไหมฮะเพชร
แต่ตำรวจทางหลวง
คุณโดโรธีจะซื้อ7ก้อน700ก้อนละ700นะฮะ
500ครับ คนนี้เพชรใช่ไหม ผมเอา เลข89
ไอโดโลจี
ฮะ เฮ้ยรถตำรวจลงมาลงมารถตำรวจ
โอ้โหไม่เป็นไร
อัง
ตอนนี้ตำรวจเท่าไหร่ครับทำงานได้สรุป
7ก็4,000
4
คือแต่ว่าได้
ตอนนี้ผมเห็นลองโผล่หัวมาคนนึงแล้วฮะ
ได้ มาดิคุณไม่ขายอ่ะ คุณจะขายไหมเนี่ย เออ7ก้อน4,000ก็ได้มาดิ เลข89
เลขอะไรฮะเราต้องทำการขายโอเคฮะผมเลข56ฮะ56 56
ผมมีเพชรมาขายอ่ะสนใจไหมครับผม
คุณเอามาให้ผมก่อนเลย
มีใครรับซื้อเพชรไหมครับ
เรียบร้อยฮะคุณโดโรดี56นะฮะไซส์ของผมฮะ56ฮะ56ฮะ
เอาเพชรครับผมเพชรกี่เม็ดครับ
ไซส์ของผม56
ผมไม่ขายเพชรได้ไหม
ผมรับซื้อเพชร
เอ้ย
ผมมี
ไอ้ลงไอ้ลงฮะไอ้ลงไอ้ลง
เดี๋ยวทีละคนทีละคน
รถไม่บอหูบอหู
เอาคุณเจมส์ก่อนคุณเจมส์
ก็อะไรฮะ1,500ฮะ
2 เม็ดฮะ
เอามาเม็ดละพันเม็ดละ500ฮะ
ไอ้อังเราจะตกรถนะฮะไอ้จะไปละ
ไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ
เลข89ครับ
ไอ้มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะไอ้ซาลาเปามึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เดี๋ยวเอง
ขายได้ไหม
เป็นอะไร
ตำรวจช่วยเราด้วย
คุณเจมส์เลขอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อข้าวหน่อย
ขายข้าวผัดหน่อยเฮ้ย
ร้อยหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
เอากี่อันคะ
เฮ้ย
เอากี่จานคะสวัสดีค่ะคุณเจมส์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชิ้นส่วนตัวปืนเลยเหรอ
จานละ100เหรอ
จานละ100
ว่าไงครับผมหมอไหน
เอา5
5จาน
หมอบันนี่
เลขอะไรคะ
เลข89ครับ
หมอบันนี่ทำผมทรงนี่งามขนาด
ขอบคุณค่ะ
มันไม่คือ
ได้รับหรือยังคะ
ได้รับแล้วครับ
เลข95ค่ะ500 ขอบคุณนะคะคุณอังสุมาลิน
อังเอาไดอารี่มาแล้วอ่ะ
เอามัน
คุณหมอว่าง
โอเคค่ะ
เอ้ย
หรือยัง
พอ
ผมส่งให้ใคร96เนี่ย
อ้าวของผม
อ่า หมอ95ค่ะ
เอาคืนใครฮะ
ส่งให้หมอส่งให้หมอเลข95
เดี๋ยว
500 500 Blackpink in your area โอ้ยลิน
จ้า
อืม
ลินอะมะ
เอ้ยไม่ใช่ลิน
เรียนขอไดอารี่หน่อยค่ะ
ได้ยังฮะ
เอาไปเลยค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
แล้วจะได้คืนเมื่อใดอ่ะ
อืม ขอหมอ
อุ้ย
เก็บไว้ก่อนนะคะ
มันกินทีเดียวอิ่มเลยใช่ไหม
เดี๋ยว อีกวันหนึ่งที่เป็นลินเอ๊ะที่เป็นอังสุมาลินเนี่ยเดี๋ยวหมอเอามาให้ค่ะ
ได้
โอเคค่ะ
แล้วไปถึงไหนแล้วอ่ะหมอ
คือมันไม่เดินเลยอะเพราะว่าหมอต้องการไดอารี่ของอังก่อนอะเพราะว่าหมอจะดูไง
ได้ ได้เลย
ยังไงหมอก็จะพยายามช่วยอังนะ
ได้เจ้า
แล้วจะไปไหนกันอะ
ไป
จะไป
เอาของมาเก็บนะ
ตีอาวุธ โห
ใช่ใช่
อืมแต่ใครคะ
คุณเจมส์อ่ะ
ไปกับ นี่แหละคุณเจมส์
อืมคุณโดยทีแต่งชุดอะไรอะ
อ๋อ ชุดมันเป็นสไตล์
เออเอิ่มมาก
แฟชั่นยุค2077
2077ว่ะ โอเค
เป็นไงเป็นไงชุดผมเท่ไหม
อัง เทเทเท อัง
เออ
วันขี้เนี่ยอังรู้สึกตัวบ้างไหมอะแบบเหมือนมีคนเรียกหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างปะ
มันมีเลยบอกรู้สึกอย่างสักอย่างคือเหมือนรับแล้วก็ตื่นขึ้นมา
อังรู้วิธีหรือยังอะหรือตอนนี้ยังไม่มีใครบอก
ไม่มีใครบอกอย่างสักอย่างเลยแต่ไอโดโลทีบอกว่าเขาแบบรู้สถานที่บางอย่าง
ยัง
สถานที่ไหนคะคุณโดโรธีทำไมไม่เห็นบอกหมอเลย
คือ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
ยังไงก็บอกหมอด้วยนะคะ
ได้ครับได้ แต่ผมต้องดูให้แน่ใจก่อนผมต้องไปเองก่อน ผมไม่มีกฎเกณฑ์ในการแต่งตัว
หมอก็คือคนคนหนึ่งค่ะต้องมีแฟชั่นบ้างอะไรบ้าง
หมอมุงโคตรหล่อเลยอ่ะ ไอโดโลที
ครับผม
อ่า
หมอมุงโคตรหล่อ
ลุงเอ้ยไม่
โคตรหล่อโคตรเท่เย็ดเข้
หมอ
เจ็บโอ้โห
อ่า
อู้โคตรหล่อโคตรเท่ครับ
ก็หรอก
โคตรเก่งเย็ดเคครับ
เทยังพ่อพุกโล
ฮับ
โอ้ยขอบคุณครับผม
พ่อ
ดอกไม้ไปหน่อยได้ก่อ
นะครับผม
เดี๋ยว
เป็นไข้เลยอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห เออโว้ยคุณได้รับดอกไม้จากน้องสาวผมนี่คุณเป็นเกียรติเลยเนี่ยจริง
โอ้โห
ๆเอ้ยสวย เอาอีกแล้ว ทำอะไร
ยามมียามมียามมียาม อู้แต่นะก่ายขนาด ก่ายกว่านี้มาได้ละ
ไก่เง่า
ใกล้
ก่ายเง่า
ไก่เง่า
อ่ะขึ้นก่อนเลยคุณเจมส์ขึ้นเลยคุณเจมส์ขับเลย ใกล้แปลว่าอะไรนะ
ไก่เง่ากับไก่เง่า
ตีจะเจ็บก่อน อ้าอ้าอ้า
อุ้ย
ขา
อุ้ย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 
ขาติดเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ขยับเลยนะ
ขาเกือบหักอ่ะ
บัก
เฮ้ย โอ้ทำไม ขามันงัดรถอย่างนั้นน่ะ
เจ็บเลย
รถไม่ได้ขยับอะไรเลยอ่ะ
อยู่ดีๆก็เจ็บตัวมาก
ฮาวิส
อ้าว เอ้ยมึงจอดรถ
เฮ้ยจอดรถดีๆก่อนเดี๋ยวตำรวจถาม
เอารถเข้าไปจอดก่อน
คือเลือด10เดี๋ยวนะขอเข้าโรงพยาบาลก่อน โอ้โหทนพิษบาดแผลไม่ไหวเป็นไงล่ะดื้ออะไร
หมออยู่ไหมครับคุณหมอ
สักวันนะครับต้องมีการถูกเกิดขึ้นน่ะต้องขู่หัวสัก250,000
อ่างเลือดไหล
คือเขาดื้อแล้วขาไปหนีบกับกระบะรถ
คุณผลักเขาหรือเปล่าคุณลูกเมียน้อย
วันนี้ก็คุณหมอเหรอฮะ
คุณผลักเขาใช่ไหม ใช่ค่ะคุณหมอเอง น้องอังน้องอังโดนผลักเหรอ
มันใจเข่ามันไปตีดหลังรถ
วันนี้ไม่ได้เจอน้องอังเลยเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ย
ไปทำงานนอกเมืองมาครับผม
น้องอังหมออ่านดาเรียนะ
น้องอังงอแง
ใช่ดื้อด้วยเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วให้นั่งรถดี
ๆทำไมอะเป็นไรอะ
เขานั่งเขาดื้อเขาไปยืนบนหลังกระบะแล้วเขาก็โดน
หมอผ่าตัดไหม
เดี๋ยวแค่ขาโดนกระบะหนีบไม่ต้องผ่าตัดเลยเหรอ
เดี๋ยวตรงไหน
ไม่ต้องใช่ไหม
ตรงเข่า
เจ็บตรงเข่าใช่ไหม
แม่
เพราะเมื่อกี้หมอปรับวง
รถยกเลยครับ ผมเห็นกับตาเลย
โอเค
แต่คือเตียงใหม่
โอ้ยปวดเข่าตรงนี้ใช่ไหม
แม่นแม่น
โอเคโอเค
เตียงใหม่เปล่าเนี่ยเตียงผ่าตัดหรือเปล่า
โอ้ย หมอคือของใหม่
กอบแก๊บไหม
ใช่
เป็นไรครับขาเขาหักไหม
อ๋อแล้วรู้สึกล้าวๆแม่หรืออะไรอย่างงี้ไหมน้องอัง
มันแสบขนาดถ้าเจมครับไปแหมหน่อยนี่เข่าน้องแต่จะหลุดออกมาแหละ
คือ
แสบเหรอ
เข่าเขาไปงัดกับรถอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงหมอขอดูก่อนนะน่าเจ็บน่าดูแล
สวัสดีครับคุณหมอ
ลืมชื่อแล้วเดี๋ยว
แสบตรงเข่า
ขอนึกก่อนอย่าเพิ่งบอกขอนึกก่อน
ถลอกเพราะว่าขาไปงัดกับรถแล้วรู้สึกกระดูกรู้สึกแบบเจ็บ
ใช่คุณจำชื่อ
ปวดร้าวๆไหม
ยังโอเคดูอ่ะ
ยังโอเคนะ
ขอนึกก่อน
เดี๋ยวหมอจะล้างแผลให้นะแล้วก็
อ๋อคุณหมอยัมมี่
พันแผลให้นิดนึง
คุณเป็นหมอเหรอ
โอเคเจ้า
โอเค
อะไรเบา
ๆเอ้ย
คุณหมอ
ใจเย็น
สิ
หมอทำให้เลือดผมเต็มหน่อยฮะ
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงเข่ามันเจ็บสองข้างเลยอะตะกี้มันเข้าไปในรูสองข้างเลยอะ
อ๋อ
รูอะไร
อ๋อจับอยู่นะ
รูหลัง
นวดอยู่เจ็บปะ
อ๋อไม่เข้า
ครับ
จะโอ้ย
ฉีดยาให้ผมหน่อยครับคุณหมอ
คุณไม่เห็นเหรอ
โอ๊ยเดี๋ยวหมอจับให้อีกอึกอึกอึกเจ็บไหมตรงนี้ตึงมากเลย
ผมโดนทีคุณก็น่าจะเห็นผมนะว่าผมเป็นคนยังไง
เจ็บ แต่ว่าเลือดมันอย่างไหลติ๊กๆเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เลือดไหลโอเค
ข้างเดียวใช่ไหม
คุณเจมส์
ขอทำแผลให้
ข้างขวานี่
พี่เจมส์ครับ
พอพันแผลให้แล้วนะ
อ๋อแต่มันยังไหลอยู่อ่ะ
เดี๋ยวหมอพันแผลให้แป๊บนึงโอเคไม่แสบไม่เจ็บนะเกิดแสบเจ็บร้องเรียกสัญญาณนะ
ครับคุณหมอเขาคนอะไรเบาๆหน่อย
หยุดดิหยุดก่อนครับ
หมอกำลัง
โอเค
หมอกำลังเลือก
ไม่หมอกำลังเบาๆอยู่โอเคเริ่ม
เราต้อง
เสร็จแล้ว
พูดปลอบคนไข้นะครับ
โอเคใจเย็นๆนะคะ
ไม่เราต้องปลอบแบบนี้ครับ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะ
<laughs>
อีกสักแป๊บก็หาย
ลองให้จบดิหมอลองให้จบดิ
นะเจ็บจิ๊ดๆนะ
โอเคเสร็จละ
ไงเขานิ่งกิ๊บเลย
โอเคไหนลองเดินก่อน
คนไข้เขานั่งรอแล้วครับหมอ
ไหนลองเดิน
หัวใจผมจะล้มเหลวแล้วครับคุณหมอ
ยังเจ็บอยู่อ่ะ
โอเคมันเป็นอย่างเงี้ยปกติแต่ว่าหมอแนะนำนะให้ใส่รองเท้าได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการอักเสบกับผิวหนังตรงเท้าส้นเท้าของน้องอังแล้วแบบบางทีอาจจะแบบส้นเท้าแตกได้นะ
อันนี้เดินจนมันด้านแล้วอ่ะ
อ้าวน้องอังแต่อย่างที่หมอแนะนำนะคะให้น้องอังเนี่ยใส่รองเท้าโอเคไหมซื้อรองเท้าให้ละน้องอังมีตังค์ซื้อรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวหมอพาไปซื้อ
มีเจ้าแต่ไม่อยากใส่อ่ะมันเย็นดีอ่ะ
เอาต้องใส่ไม่งั้นมันขาไม่หายหรอก
คุณหมอแมงสาบกอขา
โอเค
แล้วยังไงอ่ะมันยังมาหายเจ็บเตือ
มานี่โอเคค่อยๆเดินน้องอังต้องค่อยๆเดินอันนี้มาโอเคไปเดี๋ยวหมออุ้มน้องอังก่อนละกัน
แล้วไอโดโลทีมไหน
ไอโดโลทีอ่ะ
หมอทำอะไร
สวัสดีครับหมอขนมจีน
โอเคเดี๋ยวหมอพาไปซื้อรองเท้าใหม่นะ
อะไรอ่ะอัง
หมอแต่อังยังเจ็บขาอยู่
อังเป็นคนยังอังเป็นคนยังไง
เดี๋ยวหมออุ้มแล้วกัน
อังเป็นคนยังไงอ่ะ
มาน้องอังเดี๋ยวหมอพาไปซื้อรองเท้าจะได้หายเจ็บ